สวัสดีครับ วันนี้มาพบสาระดีๆกับช่องกีตาร์ถามกันเลยนะครับ เคยได้ยินไหมครับการว่า drop สาย E flat หรือว่าตั้งสาย E flat นะครับ เคยสงสัยกันไหมครับ การตั้งสาย E flat นะครับ เป็นการ drop สายทั้งหมดลงสายละครึ่งเสียงนะครับ อย่างเช่น E เราก็จะ drop เป็น D sharp นะครับ ส่วน A ก็จะ drop เป็น A flat นะครับ ส่วน D ก็จะ drop เป็น D flat G ก็จะ drop เป็น F sharp นะครับ ส่วนสาย 2B นะครับ ก็จะ drop เป็นสาย A sharp นะครับ ส่วน E ก็จะ drop เป็น D sharp อีกรอบหนึ่งนะครับ นั่นแหละครับ สายตั้งสาย E flat มันช่วยอะไรนะครับ มันจะช่วยในการร้องเพลงครับ มันจะทำให้เราเหนื่อยน้อยลงนะครับ เพราะปกตินะครับคีย์ original นะฮะ ครับ สมมุตินะครับคีย์ original ก็จะเป็นนี่ครับ พอดีของผม drop E flat มาแล้วครับ นี่คีย์ original เฮ้เธอทำไมตัวเธอถึงดำดำเห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดเป็น G sharp นะครับ เราก็จะต้องใช้เสียงน้อยลงนะครับทำให้เรา มันเหมาะกับนักดนตรีกลางคืนนะครับเราเล่นหลายๆเพลงแล้วเราจะไม่เหนื่อยนะครับ เหนื่อยน้อยลงมากกว่านะครับ แต่มันก็ยังเหนื่อย เห็นครับเนี่ย เฮ้เธอทำไมตัวเธอถึงดำดำโอ้แม่งามคำดำเป็นดินสอแค่หน้าสองบีหน้าอกเห็นไหมครับว่ามันใช้เสียงน้อยลงนะครับ มันทำให้นักร้องร้องสบายขึ้นนะครับ เอาแล้วถ้าเกิดเราอยากจะตั้งสาย E flat เราต้องตั้งยังไงล่ะ ก็สามารถดูใน Guitar Tuner ได้นะครับ ก็ตั้งสายปกตินะครับ แต่เราจะเป็น-10นะครับ ทุกสายนะครับ-10มันก็จะเป็นเสียง E flat พอดีนะครับ หรือไปโหลดแอปบางแอปนะครับ ที่มันสามารถเลือกจูนสายเป็น E flat ได้นะครับ หรือว่าเลือกเป็น tuner ของกีตาร์ที่มันมีภาคไฟฟ้ามาให้นะครับ แล้วก็สามารถลดเสียงสายทุกสายอย่างละครึ่งเสียงนะครับ มันก็จะได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ สาระที่สอนวันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ กีตาร์ท้าขอบคุณครับ